นะคะเพื่อนๆ แฟนฝรั่งของยายแรมก็ตกใจค่ะทำไมมันรูเล็กจังอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ ยายแรม in America มาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ข้างนอกก็อากาศร้อนเช่นเคยค่ะ ยายแรมก็เลยต้องมาทำคลิปข้างในบ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศร้อนก็จริงนะคะ แต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ อ่าฝนตก ฝนตกแรงมากเลยค่ะ แต่แต่เมื่อคืนฝนตกนะคะ แต่วันนี้ก็กลับมาร้อนเหมือนเดิมค่ะ ร้อนจนแบบว่า ไม่อยากออกไปข้างนอกค่ะเพื่อนๆ อยากอยู่แต่ข้างในเพราะว่ามันร้อนอบอ้าวมันแบบว่ามัน มันทำให้เราเหนื่อยแล้วก็เพลียนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกบ้านนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอากาศมันร้อนๆเนาะ เอาวันนี้ยายแรมก็เลยจะจะมาแชร์เล่าประสบการณ์นะคะ อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ยายแรมเจอ สามีฝรั่งครั้งแรกทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่ก็ผิดหวังไปแล้วค่ะ ที่ไม่ได้ยาวดั่งใจตัวเองที่ตั้งใจไว้นะก็คือยาวร้อยแปดสิบก็คือไม่ได้สมหวังนะคะ ทีนี้ยายแรมก็เลยจะจะมาเล่าแล้วก็มาแชร์แล้วก็มาเมาส์หมอย สามีฝรั่งอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากรับ สามีฝรั่งจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เหตุการณ์ต่อมาจะเป็นยังไงคะ หลังจากรับสามีฝรั่งมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะเพื่อนๆก็มีเหตุการณ์ที่แบบแปลกประหลาดสำหรับสามีฝรั่งนะคะหรือว่าแฟนฝรั่งของยายแรมนะคะ ประมาณตีสองนะคะที่ยายแรมเห็นเขาก็คือไม่ได้ยาวดังใจที่ ตัวเอง ตั้งไว้นะนะคะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่นก็คือผิดหวังไปแล้วนะคะพอเจอกันนะคะก็เออกอดกันนะคะแล้วก็ give hug นะคะโอ้ยกอดแน่นค่ะก็คือแบบว่า อ่าสำเนียอ่าธรรมเนียมฝรั่งนะคะเวลาเขาเจอเจอใครหรือว่าเขาจะทักทายสวัสดีเนี่ยนะคะเพื่อนๆเขาก็ต้องกอดโอบกอดเราใช่ไหมคะเพื่อนๆอันนี้คือธรรมธรรมเนียมของฝรั่งนะคะ อ่า <laughs> ก็ทำให้ยายแรมอึ้งอีกรอบหนึ่งนะคะทำไมเขาถึงมากอดเราอะไรเงี้ย อ่าเราก็ยังไม่เข้าใจธรรมเนียมหรือว่าวัฒนธรรมของ อ่าคนอเมริกาหรือว่าคนฝรั่งนะคะว่าเขาเจอกันครั้งแรกเนี่ย เขาต้องกอดกันแล้วก็บางทีก็จุ๊บหน้าผากเราค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ ยายแรมเจอครั้งแรกยายแรมก็ตกใจนะคะว่าทำไมทำไมเขาอ่ะมา มาจุ๊บหน้าผากเราอะไรเงี้ยก็ตกใจค่ะเราก็ทักทายกันอ่าสับเสร็จเรียบร้อยก็ก็มีเพื่อนสาวนี่ค่ะนนนี่ก็คือ take care หรือว่าเป็นเป็นล่ามให้ยายแรมนะคะแล้วก็คุยนู่นนี่นั่นแล้วก็ชวนกันกลับที่ห้องนะคะ พอกลับที่ห้องอ่าเราก็รับอ่าเราเราก็รับแฟนฝรั่งนะคะกลับที่ห้องอ่าก็คือห้องห้องของยายแรมนี่นะคะก็คืออ่ายายแรมซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะเป็นอพาร์ตเมนต์ อ่าเป็นเป็นอพาร์ตเมนต์เพราะว่าอาศัยอยู่คนเดียวนะคะก็เลยซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้ฝรั่งนะคะกลับที่ห้องกับเพื่อนสาวนะคะก็รับกลับไปนั่งแท็กซี่กันกลับไปนะคะ พอไปถึง ที่อพาร์ตเมนต์ของยายแรมนะคะ ยายแรมก็เห็นเขาเหนื่อยค่ะเห็นเขาเหนื่อยก็เลยหิ้วช่วยหิ้วกระเป๋าเขากระเป๋าเขาก็ใบใหญ่นะคะแล้วก็หนักด้วยค่ะ หิ้วขึ้นห้องของยายแรมนะชั้นสี่ค่ะเพราะว่าอพาร์ตเมนต์ของยายแรมมาอยู่ชั้นสี่ อยู่ชั้นสี่ ก็เลย ช่วยกันยกหิ้วกระเป๋าจนแบบว่าเข่าอ่อนหมดเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีแรงจนเข่าอ่อนหมดเพราะว่าเรารอ ทั้งง่วงนอน ทั้งง่วงนอนทั้งแบบว่าทั้งเพลียเพราะว่ารอ รอแฟนฝรั่งนานนะคะที่เขาจะลงจากเครื่องแล้วก็เครื่องก็ delay เราเหนื่อยแล้วเราก็เพลียตรงนั้นมากๆเลยค่ะ อ่าพอเข้ามาถึงนะครับก็ประมาณตีสองค่ะเพื่อนๆแล้วก็เลยนั่งแท็กซี่มา อ่าแล้วก็มันมันดึกแล้วมันดึกแล้วมันก็แบบว่าเพลียอ่อนเพลีย ต่างคนก็อ่อนเพลียแฟนฝรั่งก็อ่อนเพลียในการนั่งเครื่องนะคะยายแรมก็อ่อนเพลียเมื่อยล้าในการที่รอเขานะคะรอเขาหลายชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ พอหลายชั่วโมงปุ๊บพอมาอ่า มันต่างคนก็ต่างเพลียเนาะคะก็คือเหนื่อยกันทั้งคู่ค่ะเพื่อนๆก็คือเหนื่อยทั้งคู่แฟนก็เหนื่อยยายแรมก็เหนื่อยเพื่อนสาวก็เหนื่อย ทีนี้พอมาถึงอพาร์ตเมนต์ของยายแรมนะคะเพื่อนๆ อ่ายายแรมก็ ก็สงสารเขาอีกทีหนึ่งคือเขาอ่ะเขาเหนื่อยในการเดินทางค่ะเขาอ่าเพลียในการเดินทางนั่งเครื่องทั้งวันทั้งคืนค่ะเขายกกระเป๋า ขึ้นไป ชั้นสี่ของยายแรมวันนั้นเผอิญเพื่อนๆลิฟต์ที่อพาร์ตเมนต์ของยายแรมเสีย เสียมาเสียตอนที่แล้วโอ้ย เหนื่อยเลยค่ะ ลิฟต์อพาร์ตเมนต์ที่ยายแรมน่ะเสียก็เลย และยกกระเป๋าของเขาใบใหญ่ๆนะขึ้นไปชั้นสี่ค่ะเพื่อนๆเราก็เหนื่อยในการที่รอเขานานจนเกินไปแล้วเขาก็เหนื่อยในการนั่งเครื่องเราก็ไม่อยากให้เขายก ยายแรมก็เลยต้องยกขึ้นเองกับเพื่อนสาวเขาช่วยกันลากค่ะจนเข่าแล้วก็ ร่างกายนี่เพลียไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเหนื่อยเหนื่อยในการรอแล้วก็เหนื่อยในการที่จะ ยกกระเป๋าขึ้นไปข้างบนเขาค่ะ ช่วยเขาขึ้นไปขึ้นขึ้นไปที่อพาร์ตเมนต์ของยายแรมนะคะพอถึงห้องชั้นสี่ค่ะเพื่อนๆเขาก็ตกใจตั้งแต่ขึ้นบันไดแล้วค่ะเพื่อนๆว่าทำไมมันไม่เหมือนอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ พอพอไปถึงพอไปถึงชั้นสี่นะคะเพื่อนๆยายแรมก็ เปิดกุญแจเข้าไปในห้องของยายแรมพอเขาเห็นเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆสามีฝรั่งของยายแรมก็ตกใจอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าทำไมห้องของยายแรมมันรูเล็กเท่ารูรังหนูพอพอยายแรมเปิดประตูเข้าไปนะคะกับเพื่อนสาวนะคะ แฟนฝรั่งของยายแรมก็ตกใจค่ะเพื่อนๆว่าทำไมห้องของยายแรมเนี่ยมันรูเล็กเท่ารังหนูค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คืออ่ารูเล็กนะคะรูอ่า อ่าห้องพักของผู้หญิงไทยทำไมรูเล็กจังอะไรเนี่ยค่ะรูเล็กเท่ารังหนูค่ะมันไม่ใหญ่มันไม่เวอร์วังเหมือนที่ อเมริกานะคะอเมริกาของเขาก็คือเป็นห้องที่แบบว่ามีทั้งห้องครัวห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้อง ห้องน้ำคือแยกต่างหากนะคะคืออพาร์ตเมนต์ที่อเมริกาเขาจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่อพาร์ตเมนต์ของที่ไทยนะคะตอนนั้นยายแรมก็อยู่ประมาณห้องสี่เหลี่ยมค่ะเพื่อนๆห้องสี่เหลี่ยมไม่มีอะไรค่ะห้องสี่เหลี่ยมก็คือมีทั้งอ่าอ่าที่ทำกับข้าวที่นอนเตียงนอนอะไรรวมกันอยู่ห้องสี่เหลี่ยมค่ะห้องห้องยายแรมใหญ่ประมาณอ่า น่าจะประมาณสี่คูณสาม เมตรค่ะสี่คูณสามเมตรนะคะ ก็มีห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่แล้วก็มีระเบียงแค่นั้นเองค่ะ อันนี้คือห้องสี่เหลี่ยมของยายแรมนะคะ พอพอเปิดเข้าไปนะคะเพื่อนๆแฟนฝรั่งของยายแรมก็ตกใจค่ะทำไมมันรูเล็กจังอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเขาก็ว่าอ่า your room too small เขาว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคยเห็นที่แบบว่าอพาร์ตเมนต์ที่ไทยนะคะว่าเป็นแบบนี้ห้องสี่เหลี่ยม ตอนที่เราวิดีโอคอลคุยกันน่ะยายแรมก็ วิดีโอคอลแต่อยู่บนเตียงนอนค่ะ ไม่ได้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้เขาดูว่าอ่านี่ห้องฉันน่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ยายแรมยังไม่อธิบายให้เขาเข้าใจก่อนที่เขาจะบินมาหายายแรมนะคะ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง เพราะว่ามัน มันมันเขาอึ้งค่ะทำไมอ่ะอพาร์ตเมนต์ทำไมรูเล็กจังรูเล็กเท่ารังหนูอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ มันก็ไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้เขาก็ตกใจ พอพอไปถึงห้องนะคะ อ่าเขาก็ต้องการอาบน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆ เขาก็ต้องการเขาเหนื่อยเขาอยากจะอาบน้ำให้มันสดชื่นอะไรเนี้ย เขาก็เลยไปอาบน้ำเขาก็ไปเจอห้องน้ำที่แบบแตกต่างจากที่อเมริกาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็คือห้องน้ำของยายแรมนะคะอ่านั่นนั่นก็จะเป็นอ่า นั่งอ่าก็จะมีโถส้วมแล้วก็นี่ก็คือรวมกันเลยไม่มีแบ่งนะคะ ที่อเมริกาเขาจะแบ่งนะคะ นี่คือโถส้วมอันนี้คืออ่างน้ำ แล้วก็พื้นข้างนอกจะไม่เปียกกันคือห้องน้ำของอเมริกานะคะ แต่ห้องน้ำของอพาร์ตเมนต์ของยายแรมนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมีโถส้วม แล้วก็มีที่กั้นแค่อาบน้ำเฉยๆพื้นก็คือจะแฉะเปียกไปหมด อันนี้คือ และอีกอย่างนะคะ เขาเปิดฝักบัวไม่เป็นค่ะเพื่อนๆ <laughs> แฟนฝรั่งของยายแรมเปิดฝักบัวที่ไทยไม่เป็น อันนี้คือขำกลิ้งมากเลยค่ะ เพราะฝักบัวของเรามันจะเปิดแค่คึบขึ้นขึ้นเลยนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะเขา เขาก็มีฝักบัวแต่เขา อ่าไม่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 ได้เป็นสายแบบว่าดึงดึงแล้วก็มาฉีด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 อย่างเงี้ยของบ้านเรานะคะอพาร์ตเมนต์ของยายแรมคือเป็นฝักบัวแล้วก็เป็นแบบว่าเอามาฉีดฉีดฉีดตามตัวนี่นึกภาพออกไหมคะเพื่อนๆอันนั้นคือฝักบัวของ ของอพาร์ตเมนต์ที่ไทยของยายแรมนะคะ แต่แฟนฝรั่งเขาไม่เคย แบบที่จะเอาฝักบัวแล้วมาอาบน้ำแบบนี้เขาก็ถามว่า อ่าทำยังไง เขาไม่เคย เพราะว่าฝักบัวที่นี่มันไม่มีสายแบบเป็นฉีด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 อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆมันก็จะมีติดอยู่ที่แบบว่าของอเมริกานะคะ คือฝักบัวที่อเมริกานะคะ คือเคลื่อนย้ายไม่ได้ค่ะ ก็คือแบบเปิดปุ๊บแล้วก็อาบเลย แต่ที่ฝักบัวของที่ไทยเรานะคะอพาร์ตเมนต์เนี่ย ก็คือมันจะเป็นสายนะคะ แล้วก็ฉีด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 เหมือนเหมือนเหมือนสเปรย์นะคะเพื่อนๆนะคือฝักบัวเขาไม่เคยทำอันนี้ก็ทำให้เขาอึ้งแล้วก็ทึ่ง ในความพิศวงของหญิงไทยนะคะ ว่าอยู่ห้องแบบนี้ อ่า ทำไมรูเล็กจัง อะไรเนี่ยนะคะ อยู่อ่าอยู่อพาร์ตเมนต์แต่ว่าไม่ใหญ่ค่ะ แต่แต่ปกติมันก็อยู่ประมาณสามอ่าอพาร์ตเมนต์ทั่วไปของกรุงเทพนะคะ อยู่ที่ประมาณสามคูณสี่ สามคูณสี่เมตรนะคะ มีอะไรที่พิศวงสำหรับแฟนฝรั่งของยายแรมมากเลยค่ะสำหรับการไปเมืองไทยครั้งแรกของเขานะคะ และเขาอาบน้ำอะไรสับเสร็จนะคะเพื่อนๆ ก็มานั่งคุยกันอีกค่ะ กลับมาจากตีสองแล้วก็ยกกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ เหนื่อยเหนื่อยเขาจนอ่อนล้าหมดแล้ว ก็มานั่งคุยกันอีกค่ะเพื่อนๆ ก็คนเราเนาะคิดถึงกันก็นั่งคุยกันทั้งคืนค่ะเพื่อนๆ นั่งคุยกันทั้งคืนก็กอดกันไปหอมกันไป แบบไม่ไม่ใช่อยู่กันสองคนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คืออยู่กับเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนนะคะ คือนุ่นนี่ก็คือเราทั้งคืนน่ะเรานั่งคุยกันเลยค่ะ ไม่ได้นอนเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแบบเขา มาเที่ยวไทยครั้งแรกแล้วก็มาแบบเขาก็อยากจะพักผ่อนนะคะเพื่อนๆ แต่เรามาครั้งแรกเราก็อยากจะคุยกันนานๆหน่อย ก็เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งคืนเลยวันนั้น จนถึงหกโมงเช้า เอายายแรมก็มาเล่าเท่านี้แหละค่ะจนเรานั่งคุยกันจนถึงหกโมงเช้าเลยค่ะคืนนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย พอถึงหกโมงเช้านะคะ ต่างคนก็ต่างนอนค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะคะ เอาวันนี้ ยายแรมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายแรมด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.